ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาเลยเนาะแอดจะลงในคลิปลาวพัฒนานี่จบในคลิปเดียวเลยเนาะค่ะ อ่ามีเด่นมีสูตรบนรางเนาะค่ะเอาคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ค่ะงวดที่แล้วนะคะ ของเซียนสารคามวางเด่นที่สองกับศูนย์ บ่มีสองบ่มีศูนย์เนาะค่ะ หลุดนะคะ บ่มีสองบ่มีศูนย์เลย ของน้องต้าวางหกกับเก้า ผลออกที่สี่สี่เก้าสาม สุยนะคะพี่น้องสุย อ่ะเก้าสองก็ว่างเก้าสี่ก็ว่างแต่ว่าจงเก้าสามไว้ให้ออกออกอีหลีเนาะค่ะ ของน้องต้าเข้าที่เลขเก้าเนาะค่ะเข้าที่เลขเก้า นะคะ ของแอดงวดที่แล้ว ผลออกที่ สี่สี่เก้าสามเนาะค่ะ แอดว่างติดบนล่างเจ็ดแปดเก้าเลขเก้ามา ของเซียนอ่าของ เอฟ ซี กับเก้าศูนย์สองเลขเก้ามา เนาะค่ะ แอดมันว่ามันจะเป็นเลขแปดชนแปดกับเก้าแต่เลือกแปดเนาะดวงบดี นะคะ แอดว่างเจ็ดสองแปดสองเจ็ดเก้าแปดเก้าสามตัวสี่เจ็ดแปดลุดแอนแซนเนาะค่ะ ไปเบิ่งของมือนี่ก่อนเนาะค่ะก่อนจะเบิ่งสูตรอื่นๆเนาะค่ะ วันนี้ใครวางอะไรบ้างมือนี้วันที่สี่ ค่ะแอดว่างเลขติดบนล่างไว้สี่ห้าหก เอฟ ซี วางสองสามหกชนกันที่เลขหก วิ่งลูดหกกับเจ็ดเนาะค่ะ อ่ะแอดมีอาถรรพ์กับเลขหกชนขนาดใดกับพ่อมาพี่น้อง วันนี้วางเด่นที่เลขหกกับเลขเจ็ดหกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าสามตัวหางเดียวคือเก้าหกเจ็ดที่ชุดเต็ม ลาวพัฒนาแอดกิจเนาะ ไปที่ของน้องต้าวันนี้วางเด่นที่ศูนย์กับหนึ่งค่ะ จับคู่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สามตัวหางเดียวคือเจ็ดศูนย์หนึ่งคือของน้องต้าเนาะค่ะ ไปที่ชุดของเซียนสารคาม เซียนสารคามว่างสี่กับหามือนี่ สี่เก้าสี่สอง ห้าเก้าห้าสองสามตัวหางเดียวก็คือหาสี่สามพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ อ่าชุดใดจะปังเจ้าใดจะเดินเนาะค่ะ ให้พี่น้องเอาไว้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวให้แคปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แคปเอาไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ สามเซียนค่ะพี่น้องเอาไปเบิ่งชุด อ่า หลักสิบบน กับชุดเด่นบนกันนะเนาะค่ะ มันเดินบ่ อ่า เนื่องจากว่ามันหยุดไปหลายมือเฮาก็บ่ได้เข้าหน้างานเนาะแอดก็เลยเอาเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นซะนะคะ งวดที่แล้วนะคะ เข้าที่ อ่าหลักสิบบน แอดว่างไว้เก้ากับสามนะคะ เข้าที่เลขเก้า งวดนี้ทำแล้วได้หกกับสอง เอฟ ซี ว่าแอดคือบ่เฮ็ดเขียนแบบ เขียนสูตรนั่นสูตรนี่ออกมาลงเลยให้ เอฟ ซี เบิ่งแต่ เอฟ ซี บางหลายท่านมันก็อยากเห็นสถิติจังซี่ เห็นสถิติก็รุดได้คือเก่าพี่น้องนะคะรุดได้คือเก่า อันนี้ได้สามกับหกอันนี้เป็นหลักสิบนะคะสามจริงๆแล้วชนกันที่เลขสาม มาที่บนนะคะ ชนกันที่เลขสามมาที่บนแต่จับคู่ได้เก้าสามอยู่เนาะค่ะ ชนแล้วมาพี่น้องชนแล้วมาสูตรนี้นะคะหลักสิบบนนี่มันก็ชนแล้วเนาะเพราะว่าหลักสิบเนาะค่ะ อ่าอันนี้เป็นส้นสามไปที่หลักหน่วยมื้อนี้ชนกันที่เลขหกนะคะ ชนกันพี่ตาลยายเรียกค่ะ นะคะ อ่าไปเบิ้งสูตรนี้กันนะคะสูตรนี้ก็ชนกันที่เลขเก้านะคะ ชนกันที่เลขเก้าถ้าประกบคู่ก็ ชุดบนก็ประกบคู่ได้ที่เก้าสามแล้วเนาะค่ะเก้าสาม นะคะ เก้าสามอ่าสำหรับมื้อนี้สามสูตรนี่ชนกันที่เลขหกพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นดราม่าบอสำหรับแอดมีอาถรรพ์กับเลขหกนะคะ แต่สูตรที่แอดจับมื้อนี้มันเพิ่นได้หกพี่น้องนะคะชุดเต็มเมื่อกี้นะคะแอดจับหกกับเจ็ดเพราะว่ามันชนกันนะคะเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะที่สูตรนี้ เด่นบนหลักสิบบนชุดเด่นบนก็แล้วกันเนาะค่ะชุดบนสำหรับชุดนี้นะคะบนอย่างเดียว ค่ะไปสู่ สูตรที่สองกันเลยนะคะ สูตรนี้ สูตรนี้ไม่มาชุดตารางบนล่างนะคะ อ่าสูตรนี้หลุด หลุดคือเอาออกเลยเนาะค่ะพี่น้องหลุดคือเอาออกเลย นะคะ คนหน่อยหายแล้วค่ะ สูตรนี้ กะเข่าอยู่ที่ เลขเก้านะคะสองศูนย์สี่สี่เก้าสาม สองศูนย์ สี่สี่ เก้าสามเนาะค่ะ สองศูนย์สี่สี่เก้าสามคือผลออกงวดที่แล้วนะคะ อ่าของเฮา ชุด เด่นของเราก็เข้าไปที่เลข นะคะเดี๋ยวเด้อพี่น้อง เก้า เด่นบนล่างเนาะค่ะ เข้าที่เลขเก้า มื้อนี้สิได้ตัวใดไปเบิ่งนำกัน หลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ตั้งบวกสามเนาะ สี่บวกกันสองครั้งสี่สองเป็นแปดเนาะค่ะ สี่สองเป็นแปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดตั้งเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบคือศูนย์สิมาบ่มื้อนี้นะคะ เด่นบนล่างอาสูตรคู่กันรุดไปแล้วนะคะ อ่าแอดจะเอาไป เทียบใส่กับสูตรอีกสองสูตรเด่นบนล่างสูตรนี้นะคะเอาไปประกบน้ำเพิ่นเพราะว่าคู่เพิ่นรุดนะคะ คู่เพิ่นรุด อันนี้เด่นบนล่างก็เข้าที่เลข สี่เนาะค่ะพี่น้องเข้าที่เลขสี่ บนล่างบ่ผิดพี่น้องคันเขาเลขสี่อยู่นะคะเพราะว่าข้างล่างผลออกที่สี่สี่นะคะ เลขล่างเอาไปบวกค่ะหลักสิบบนบวกกันสามครั้งเก้าสามยี่สิบเจ็ดตั้งเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง งวดนี้ได้เจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ ได้เจ็ดศูนย์หนึ่งเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้นะคะ สูตรนี้งวดที่แล้ว เด่นบนล่างหลุดนะคะ หลุดก็เอาออกเลยเนาะเอาแต่สูตรที่มันมันเดินเนาะค่ะไปต่อเนาะ นะคะ เอฟ ซี บางท่านก็เพิ่นก็จะบอกว่า สูตรที่หลุดขอเอาออกเลยแอดบ่ต้องเอาไปหน้านะคะแต่บางท่านก็ว่ามันหลุดงวดเดียวหนึ่งเอาโลดประมาณนี้นะคะ แอดก็เลยอ่า ขอออกซะเนาะค่ะเพิ่นสิว่ามันเสียโอกาสเนาะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนบวกกันเนาะค่ะ หลักร้อยคือสี่หลักสิบบนคือเก้าหลักหน่วยบนคือเก้าอ่าสามบวกกันเลย สี่บวกเก้าได้สิบสาม นะคะสี่บวกเก้าได้สิบสาม สามบวกสามได้หก ตั้งหก หกบวกสองคงที่ได้แปด ค่ะเดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งบัดที่นี่นะคะ บัดที่นี่อันนี้เป็นสูตรเด่นบนล่างนะคะเด่นบนล่าง งวดที่แล้วผลออกที่ เก้าสามสี่สี่เนาะค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นว่าได้ได้อยู่ที่ชุด สี่สี่เด้อค่ะ ประกบกันจะได้ สี่สี่นะคะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ สูตรนี้นะคะเพราะว่าเป็นชุดของเขาอยู่ค่ะ ชุดพี่ยังบ่แมนเพราะว่าชุดพี่เรามีครูของเราแต่ว่า ครูของเพิ่น หลุด แอดก็เลยเอามาประกบน้ำชุดเด่นบนล่างนี่นะคะเดี๋ยวแอดจะเว้าให้ฟังเนาะค่ะ งวดที่แล้วชนกันที่เลขสี่ ก็ประกบคู่เข้าที่สี่สี่ล่างงวดก่อนชนกันอยู่ที่เลขหนึ่ง กับมาหนึ่งสี่ล่างเนาะค่ะ งวดทัดขึ้นไปชนกันอยู่เลขศูนย์ศูนย์บ่มานะคะศูนย์บ่มาแต่กับเข่าทั้งสองสูตรเนาะค่ะงวดทัดขึ้นไปอีกอากะเข่าอยู่ที่เก้าสี่นะคะ เก้าเจ็ดส่วนตัวตัวหลังนะคะเก้าเจ็ดตัวนี้ เนาะค่ะเดี๋ยวเด้อ แอดขออนุญาตบาดค่ำเนาะค่ะอาตมองเห็นเนาะค่ะพี่น้องเก้าสี่เก้าสี่ว่าซั่นจริงๆแล้วเขาตรงนี้เขาเป็นเลขเจ็ดเนาะค่ะ คนเฮาผิดพลาดได้สุคนเนาะค่ะพี่น้องให้โอกาสกันแก้ไขตัวพี่น้องก็มีผิดตัวแอดก็มีผิดนะคะเพราะฉะนั้นเฮาจะบ่ดราม่ากันต่อนะคะ ทุกอ่าอย่างมันบ่บ่มีเที่ยงที่เล่พี่น้อง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมดนะคะบ่มีผู้ใดถืออย่างเดียวนะคะบ่มีผู้ใดผิดอยู่อย่างเดียวเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเอาตามหน้างานเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเลขเจ็ดเนาะ อ่ามื้อนี้จะ หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเจ็ดหรือแปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเจ็ดบ่นะคะแต่เลขชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดสองสูตรนะคะ ชนกันที่เลขเจ็ดที่สองสูตร อ่า เอฟ ซี ก็ว่าเฮ็ดจังซี่มันเบิ่งยากแอดเนาะค่ะแต่หลายท่านก็อยากเห็นสถิติเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอาไปเทียบชนเอาแอดจะให้เห็นหัวข้ออยู่พี่น้องก็แคปเอาหัวข้อไปนำเนาะค่ะอ้าวนี่ก็คือเด่นบนล่างเนาะค่ะ เด่นบนล่าง นะคะ แอดจะเอาลงอยู่ในชุดเดียวกันเลยขันให้พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะว่า เฮานำเสนอชุดใดนะคะ อันนี้เป็นชุดเด่นบนไม่มีเก้าไม่มีสามนะคะ อ๋อนี่ไงมีสามอยู่นะคะอันนี้เป็นของวันใหม่ เข้าที่เด่นบนเด้อค่ะชุดนี้ เข้าที่เลข สามเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเด่นบนจะมีหยังเอาบวกกัน หลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างบวกกันเนาะค่ะสี่บวกกันหนึ่งครั้งก็ได้สี่ยกมา สี่ สอง แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองบวกสี่คงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้สิบเอ็ดก็คือหกเจ็ดหนึ่งของงวดนี้นะคะเด่นบน งวดที่แล้วเขาอยู่ที่เลขสามนะคะ เขาอยู่ที่เลขสามสูตรนี่ประกบกันเขาเลยได้พี่น้องเก้าสามเป๊ะเลยเนาะค่ะประกบกัน สูตรนี้ได้เก้ากับแปดเข้าที่เลขเก้า จับชนกันกับประกบกันได้อยู่ที่เลขเก้าสามเนาะค่ะ งวดนี้นะคะล่องบวกกันต่อเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกันสี่ครั้งหลักสิบบนบวกกันสี่ครั้งได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกเก้าเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะบวกให้เบิ่งเนาะ สี่ สี่ สิบหกยกหกมา เก้า สี่ สามสิบหก หกบวกหกได้สิบสอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกเก้าได้สิบสองพี่น้อง เอาแคปเอามันจะออกบ่นอมือนี้จะมาบ่นอนะคะ หมดมือนั่นได้ที่เก้าสามสามเก้าเนาะ ชนกันที่เลขแปดก็มาที่แปดศูนย์ชนกันที่เลขสองมาหกสองจับคู่ได้พร้อมที่หกสองเนาะ ค่ะ อ่าชนกันที่เลขเก้าก็มาที่เก้าสี่นี่เด้ค่ะพี่น้อง อ่านะคะเก้าสี่ล่างอ๋อมันเป็นเก้าเจ็ดบนเนาะชนกันที่เลขเก้ามันเป็นชุดบนนะคะ อ่าแล้วก็ชนกันที่เลขเจ็ด ก็มาที่เจ็ดห้าเนาะค่ะเจ็ดห้าบน มือนี้บอชนไว้ยิ้มใจอ่าอาจารย์อ่า อ่าตัวหน่อยพี่น้องน้องน้องเล็ก ค่ะวันนี้ไม่ชนอ่าสูตรนี้ได้สามกับสองสูตรฟังนั้นได้หกเจ็ดหนึ่งนะคะไปสู่สูตรใหม่กันเลยนะคะ ไปต่อไปต่อนะคะ แนวทางกับมีขันมีอ่ามีเข่ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับสูตรเลขเด่นตัวเดียวเข่าอยู่ที่สูตรเดียวนะคะอ่าสูตรที่หลุดในแอดจะยั่งบ่ถิ่มแต่แอดจะเฮ็ดต่อเข่าอยู่ที่สูตรนี่สูตรเดียวเลขเก้าตัวเดียวนะคะนอกจากนั้นหลุดหมดแต่แอดจะบ่ทิ้ง แอดจะเฮ็ดไว้นะคะเฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งว่าสูตรสิเดินต่อบ่นะคะ อ่าสูตรเด่นตัวเดียวแอดจะบ่ทิ้งเด้อค่ะอ่าเอาแต่สูตรที่มันเดินลงไปนะคะสูตรที่หลุดแอดก็จะเฮ็ดต่อให้มันเดินต่อบ่ถ้าเบิ่งผลมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรเด่นบนล่างเลขเก้าตัวเดียวผลออกที่ สี่สี่ เก้าสามเนาะค่ะ เข้าที่เลขเก้าเม็ดเดียว เนาะค่ะ เข้าที่เลขเก้าเม็ดเดียว มื้อนี้ ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิได้ตัวใดนะคะ เลขตัวเดียวแอดก็ย้ำตลอดมันเป็นเลขที่มายากนะคะเป็นตัวเลขที่มายากนะคะนี่วิธีทำเนาะค่ะพี่น้อง อ่าหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างหลักสิบบนบวกกันสองครั้งได้เท่าไหร่บวกสาม สี่สองแปดสี่สองแปดแปดสอง สี่สองแปดนะคะ ยกแปดมาแปดสองสิบหกยกหกมาเก้าสองสิบแปดแปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ดนะคะ ได้เลขเจ็ดสี่เดินต่อบ่พี่น้องนะคะ เด่นบนลาวพัฒนาบัดนี้ชุดนี้เป็นชุดเด่นบนนะคะ อันนี้เป็นบนล่างตัวเดียวได้เจ็ดเนาะค่ะ เดินมาจังสี่ละค่ะพี่น้องนะคะ เดินมาเขามาตลอดเจ็ด หนึ่งสองเข้าที่เลขเจ็ดห้าสี่แปดเก้าเข้าที่เก้าเจ็ดสองหกเจ็ดเข้าที่หกสองแปดสองสาม เข้าที่แปดศูนย์ สามเจ็ดแปดเข้าที่เลขสาม มื้อนี้สิมาตัวใดได้อยู่ที่หนึ่งห้าหกนะคะ หนึ่งห้าหกคือสูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนนะคะ อันนี้เด่นบน ได้สี่เจ็ดสองหลุดเนาะค่ะแต่อ่ามันติดเขามาน้ำชุดนี้แล้วก็เลยเฮ็ดไปน้ำมูเบิงเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาชุดเต็มเลยนะคะ เอาพี่น้อง อยากให้เห็นสถิติการเดินเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอายุดอกเพิ่นก็บอกอยู่ว่าอ่าแอดคือบ่อ่าเขียนมาลงเอาโลดจังซี่เนาะค่ะมันเพิ่นอยากอยากเบิ่งง่ายเนาะนะคะสูตรนี้มันหลุดไปแล้วแอดก็เลยโฟกัสไปอยู่ที่สองสูตรนี้แคปเอาเด้อค่ะเอาสำหรับลาวพัฒนากะขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันมื้อแลงหลังผลออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอให้เฮงให้ปังเด้อค่ะพี่น้องนะคะขอให้เฮงให้ปังกับแนวทางที่เฮาลงลงไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้ากับสามน้อยมาร่วมค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ